8 วีรกรรมสุดเกรียนของปู่การ์ปนั้นจะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายเลยสำหรับตัวละครนะครับอย่างพลเรือโทการ์ปก็เป็นตัวละครที่เปิดตัวมาอย่างยาวนานแล้วแล้วก็เป็นที่รักนะครับของแฟนๆ One Piece มากๆเลยและสิ่งหนึ่งที่เป็น signature ของการ์ปเลยนะครับก็คือความเกรียนของปู่แกนี่แหละครับเป็นคนหนึ่งที่แบบเกรียนสุดๆเลยนะซึ่งเราเห็นว่าเขาก็มักจะมีวีรกรรมต่างๆนะครับหรือความเกรียนต่างๆของเขานั้นมากมายเลยถ้าอย่างนี้นะครับเรามารับชมกันดีกว่า8วีรกรรมสุดเกรียนของปู่การ์ปนั้นจะมีอะไรกันบ้างจะมีที่คุณชื่นชอบหรือไม่นะครับลองคอมเมนต์มาก่อนหรือไปรับชมได้เลยนะครับว่าจะมีหรือไม่นะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ของคุณและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยเริ่มต้นที่เรื่องที่1การ์ปเป็นทหารเรือคนแรกๆที่ทำการร่วมมือกับทางด้านโจรสลัดสำหรับทหารเรือเป็นองค์กรหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเผ่ามังกรฟ้านะครับแล้วก็หน้าที่หลักๆก็คือการจัดการนะครับเหล่าโจรสลัดน้อยใหญ่ในเรื่องวันพีซเลยเพื่อผดุงความยุติธรรมนะครับไม่ให้แบบว่าโจรสลัดพวกนี้นะครับทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามนะครับหรือสร้างความปั่นป่วนนะครับให้กับชาวบ้านจึงทำให้ตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยปู่การ์ปของเรานะครับก็ไม่ควรที่จะเข้าร่วมนะครับหรือว่าไปสนิทชิดเชื้อนะครับกับทางด้านโจรสลัดเลยแต่ทางด้านการ์ปนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่แหกกฎเกณฑ์ตรงนั้นซะแล้วเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับดันเป็นเพื่อนกับโจรสลัดนะครับแถมโจรสลัดคนนั้นก็เป็นตัวเป้งที่รัฐบาลโลกนั้นนะครับต้องการตัวเสลือเกินอย่างทางด้านโกดีโรเจอร์และมิหนำซ้ำนะครับพี่แกนะครับยังเคยเป็นพันธมิตรกับทางด้านโจรสลัดอีกด้วยเพื่อจัดการนะครับกลุ่มโจรสลัดอื่นคิดดูแล้วกันว่าวีรกรรมตรงนี้นะครับมันแสบแค่ไหนซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการที่การ์ปนะครับทำการร่วมมือกับโรเจอร์ในตอนนั้นนะครับการ์ปก็คงไม่ได้ขออนุญาตนะครับผู้ใหญ่ของกองทัพเรือแน่นอนในตอนนั้นแต่เป็นการตัดสินใจของการ์ปเองล้วนๆนะครับตามอารมณ์ความอินดี้ของปู่แกแล้วก็มาต่อที่เรื่องที่2กับวีรกรรมนะครับในการรับลูกของราชาโจรสลัดมาเลี้ยงการที่การ์ปนั้นเป็นเพื่อนกับคนที่เป็นราชาโจรสลัดอันนั้นว่าแสบแล้วใช่ไหมแต่ปู่แกนะครับอีโวไปไกลมากกว่าเดิมนะครับความแสบของปู่ก็คือทำการรับเลี้ยงนะครับลูกของคนที่เป็นราชาโจรสลัดนะครับแถมทำการปกปิดเรื่องราวตรงนี้ไว้นะครับเพื่อไม่ให้รัฐบาลโลกนะครับทำการล่วงรู้เลยครับว่าการมีอยู่นะครับของเอสผู้ที่เป็นลูกชายของคนที่เป็นราชาโจรสลัดโอเคในแง่ศีลธรรมนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยกับการที่การ์ปทำแบบนี้แต่ในแง่หน้าที่ของการ์ปแล้วก็นะครับการ์ปถือว่าทำได้แสบเลยนะครับกับรัฐบาลโลกเพราะแน่นอนแหละว่ารัฐบาลโลกนั้นไม่ต้องการเก็บนะครับคนที่เป็นลูกของคนที่เป็นราชาโจรสลัดไว้แน่นอนเพราะว่านะครับหากเก็บไอเด็กคนนี้ไว้แล้วก็สักวันหนึ่งนะครับเด็กคนนี้อาจจะมาแก้แค้นให้กับพ่อของตัวเองให้ได้ หรือเด็กคนนี้นะครับถ้าแบบว่าทั่วโลกรู้ว่าเฮ้ยเอสเนี่ยก็คือเป็นลูกของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอาจจะเกิดการก่อจลาจลเลยก็ว่าได้นะครับเป็นเพราะว่านะครับเหมือนกับมีคนคนนึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวของเอสอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลโลกนะครับจึงต้องกำจัดเด็กคนนี้ไปเสียก่อนแต่ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าทางด้านปู่แกนะครับก็แสบเหลือเกินนะครับในการรับเอสมาเลี้ยงนะครับแต่ก็ถือได้ว่าเป็นกำไรของผู้ชมละกันเพราะพวกเรานะครับก็ชื่นชอบตัวละครตัวนี้ซะเหลือเกินมาต่อที่เรื่องที่3นะครับอยากจะให้หลานของตัวเองนั้นนะครับเป็นทหารเรือแต่ปู่การ์ปนะครับดันฝากหลานตัวเองไว้นะครับกับโจรภูเขาซะงั้นก็ไม่รู้นะครับว่าปู่การ์ปของเรานั้นนะครับใช้หัวแม่โป้งในการคิดหรือเปล่านะครับกับการที่อยากให้หลานตัวเองนั้นเป็นทหารเรือแต่เอาไปฝากไว้กับโจรซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่ามันก็เลยเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างจะย้อนแย้งกันมากเลยกับการที่ปู่การ์ปนั้นนะครับอยากให้หลานเป็นทหารเรือแต่ทำไมไปฝากไว้แบบนั้นจึงทำให้มันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่ทางด้านเอสกับลูฟี่ที่ต้นทุนเดิมของ2คนนี้นั้นนะครับก็อยากจะเป็นโจรสลัดอยู่แล้วและอีกทั้งนะครับปู่การ์ปเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับตัวเองด้วยนะครับเนื่องจากว่าการ์ปนั้นต้องไปทำภารกิจต่างๆนะครับการจะหอบหิ้วเด็กไปเนี่ยมันก็ใช่เรื่องจึงทำให้นะครับทางด้านของลูฟี่กับทางด้านเอสนะครับก็เลยเป็นโจรสลัดไปนะครับโดยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยโดยพวกเขานะครับก็ตั้งธงกันไว้เลยแหละครับว่าหากอายุ 17 ปีนั้นก็จะออกเดินเรือในการเป็นโจรสลัดซึ่งตรงนี้นะครับจะไปโทษเด็กก็ไม่ได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าปู่แกนะครับปากบอกว่าอยากให้เป็นทหารเรือนะครับแต่ดันไปฝากกับโจรซะงั้นได้แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่4นะครับการ์ปนั้นนะครับจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นพลเรือเอกหลายครั้งแล้วแต่ปู่แกนะครับก็อินดี้นะครับทำการปฏิเสธในการเป็นพลเรือเอกทุกครั้งไปถ้าหากพูดถึงฝีมือของการ์ปแล้วก็นะครับเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีฝีมือลำดับต้นๆเลยของกองทัพเรือและก็เคยนะครับเป็นวีรบุรุษของกองทัพเรือด้วยนะครับในเหตุการณ์ก็อดวัลเล่ในการปะทะกับกลุ่มโจรสลัดร็อกแต่หลังจากนั้นนะครับด้วยฝีมืออำนาจบารมีอะไรต่างๆของการ์ปนะครับสามารถขึ้นไปเป็นพลเรือเอกได้อย่างสบายๆเลยหรือจะเป็นนะครับจอมพลเรือของกองทัพเรือยังได้เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ปู่แกทำการปฏิเสธไปเนื่องจากว่าการ์ปนั้นนะครับไม่อยากจะเป็นข้ารับใช้นะครับให้กับทางด้านพวกเผ่ามังกรฟ้าก็เลยปฏิเสธเรื่องนี้ไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวีรกรรมแสบๆของการ์ปได้นะครับเป็นเพราะว่านะครับแม่ตนเองนั้นนะครับเป็นคนของกองทัพเรือเป็นคนนะครับที่จะต้องดูแลนะครับเผ่ามังกรฟ้าแต่ทำการปฏิเสธนะครับไม่อยากจะดูแลเผ่ามังกรฟ้าซะงั้นก็เล่นเอานะครับผู้ใหญ่ในกองทัพเรือนะครับก็ปวดหัวกับการ์ปหลายครั้งเลยแหละครับกับวีรกรรมเหล่านี้แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่5นะครับปล่อยให้ลูกแล้วก็หลานตัวเองนั้นนะครับเป็นภัยอันตรายต่อรัฐบาลโลกสำหรับการ์ปนั้นนะครับที่เป็นวีรบุรุษของกองทัพเรือนะครับกับการที่เขานั้นนะครับมีลูกเป็นมังกี้ดีดราก้อนและเป็นถึงศัตรูนะครับต่อรัฐบาลโลกเป็นอะไรที่มันผิดมหันต์เลยนะครับถึงแม้ว่าคนเรานั้นจะไม่ได้ผูกกันก็ตามทีแต่การที่การ์ปนั้นนะครับเป็นเหมือนไอคอนของทหารเรือนะครับคือทหารเรือรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าขึ้นมาเป็นทหารเรือแล้วก็นะครับก็มักจะมีการ์ปนี่แหละเป็นไอดอลนะครับและก็อยากให้การ์ปนั้นนะครับช่วยฝึกให้ตนเองช่วยสั่งสอนให้กับตนเองนะครับแต่การ์ปนั้นนะครับมันปล่อยให้ลูกกับหลานตัวเองนั้นเป็นภัยต่อรัฐบาลโลกไปได้นะครับแล้วการ์ปก็ปิดเรื่องราวตรงนี้ไว้ยาวนานเลยนะครับซึ่งทั่วโลกนั้นก็เพิ่งมารู้เรื่องราวตรงนี้นะครับในสงครามมารีนฟอร์ดเท่านั้นนะครับโอเคแหละใน NS Lobby นะครับก็จะมีทหารบางคนที่รู้ แต่ก็รู้เป็นส่วนน้อยมากๆเลยแหละครับกับการที่การ์ปนั้นนะครับเป็นพ่อนะครับแล้วก็เป็นปู่นะครับของคนที่เป็นภัยต่อรัฐบาลโลกขนาดนี้ แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่6นะครับทางด้านการ์ปนั้นเกือบจะใส่เดี่ยวนะครับกับทหารเรือด้วยกันเองแล้ว โดยเป็นเหตุการณ์นะครับที่การ์ปนั้นเกือบจะฆ่านะครับพวกเดียวกันเองนะครับกับการที่การ์ปนั้นเห็นเอสมัดอัคคีนะครับถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตาเขาไป โดยการที่ถูกอาคาอินูนะครับทำการต่อยทะลุท้องไป จึงทำให้นะครับทางด้านของการ์ปก็โกรธแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็จะทำการฆ่าอาคาอินุซึ่งยังดีนะครับที่จอมพลเรืออย่างเซนโงคูนะครับทำการห้ามการ์ปเอาไว้ไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับการ์ปก็คงจะทำผิดกฎของการเป็นทหารเรือแบบมหันต์เลย อีกทั้งนะครับการที่การ์ปคนที่เป็นวีรบุรุษของกองทัพเรือมาใส่เดี่ยวกับคนระดับพลเรือเอกด้วยกันเองนะครับมันก็จะดูเป็นอะไรที่มันแปลกๆมากเลย ซึ่งถือได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งวีรกรรมสุดแสบของการ์ปเลยแหละครับการที่เขานั้นเคยเกือบหาเรื่องนะครับกับคนกันเอง และก็มาต่อที่เรื่องที่7นะครับกับการที่เขาภาคภูมิใจเสียเหลือเกินนะครับกับการที่ลูฟี่นั้นสร้างปัญหาให้กับรัฐบาลโลก ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าตั้งแต่ลูฟี่ของเรานั้นเป็นโจรสลัดมานะครับก็สร้างวีรกรรมต่างๆให้กับรัฐบาลโลกมากมายเลย ซึ่งแทนที่การ์ปนั้นนะครับจะเป็นเดือดเป็นร้อนนะครับที่หลานของตัวเองนั้นนะครับสร้างปัญหาให้กับเพื่อนๆของตนเอง แต่การ์ปนะครับกลับรู้สึกภูมิใจนะครับว่าโอ้ยลูฟี่เนี่ยมันเก่งซะเหลือเกิน สามารถจัดการนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดได้แถมยังไปหาเรื่องนะครับกับสี่จักรพรรดิอีกนะครับโดยปู่การ์ปนะครับก็ทำการชื่นชมลูฟี่ด้วยความภาคภูมิใจนะครับโดยการที่ไม่เกรงใจเพื่อนนะครับอย่างทางด้านเซนโงคุเลยแม้แต่น้อยนิดนะครับก็เรียกได้ว่านะครับทางด้านการ์ปนั้นก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่เกรียนมากๆเลยแหละครับกับการที่ภาคภูมิใจนะครับในวีรกรรมต่างๆของลูกและก็หลานตัวเอง แล้วก็มาต่อที่เรื่องที่8นะครับกับการปกปิดเรื่องราวของซิลเวอร์เรรี่ก็โอเคอยู่นะครับในเหตุผลของการ์ปว่าการที่จะรับมือคนอย่างซิลเวอร์เรรี่นั้นมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลโลกกำลังรับมือกับทางด้านหนวดขาวอยู่ แต่การที่การ์ปนั้นนะครับไม่ไปแจ้งเรื่องราวตรงนี้นะครับกับทางด้านเซนโงคุมันก็ดูแปลกๆไปหน่อยเนาะเพราะจริงๆแล้วนะครับคนที่มีอำนาจตัดสินใจมากกว่าอย่างเซนโงคุน่าจะต้องรับรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ และอีกนัยหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าการ์ปนั้นเป็นเพื่อนกับคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์อาจจะช่วยเหลือซิลเวอร์เรดี้ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่าเอาหน้าที่ของตัวเองเอาตำแหน่งของตัวเองนั้นนะครับไปปกปิดเรื่องราวนะครับหรือว่าช่วยเหลืออดีตเพื่อนตัวเองนั้นอย่างซิลเวอร์เรดี้ด้วยเช่นกัน ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวีรกรรมในการช่วยเหลือเพื่อนของการ์ปนะครับถึงแม้ว่ามันจะดูมีเหตุผลหน่อยเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นการผิดกฎทหารเรือเหมือนกันนะก็ทั้งหมดนี้เป็น8เรื่องสุดเกรียนนะครับหรือว่าเป็นวีรกรรมนะครับของปู่การ์ปนั่นเองนั่นแหละครับจริงๆมันมีมากกว่านี้นะไม่ว่าจะเป็นการนะครับใช้หมัดแห่งความรักในการต่อยหลานตนเอง หรือในมหาสงครามอย่างมารีนฟอร์ดนะครับในการปล่อยหลานตัวเองนะครับให้บุกเข้ามาได้ขนาดนี้นะครับโดยแกล้งทำเป็นแพ้นะครับให้กับหลานตัวเองด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าพวกนี้นะครับก็เป็นวีรกรรมของการ์ปซึ่งแฟนๆวันพีซหลายคนก็หลงรักตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่ามีทั้งความเกรียนความโหดความฮานะครับแล้วก็ความรักหลานเสลือเกิน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่คนจะรักตัวละครตัวนี้ และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางนะครับ YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้ 2 ช่องทางเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาว่าคุณนั้นนะครับชอบวีรกรรมไหนของการ์ปมากที่สุดเลยนะครับก็ลองพิมพ์มาแล้วกันนะสัก3วีรกรรมนะครับหรือ1วีรกรรมก็ได้นะครับที่คุณชื่นชอบมากที่สุด ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ